สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทั่วประเทศนะครับ โอ้โห ตื่นเต้นเหลือเกินครับวันนี้ทั้งที่ชมอยู่ทางหน้าจอทีวีช่องไทยรัฐนะครับ รวมไปถึงที่อยู่ณสนามมวยแห่งนี้ด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึกกำปั้นสถานโลกรวมพลคนแม่โจ้นะครับ ก็โดยไทยรัฐทีวีทีวีดิจิตอลช่อง 32 ร่วมกับบริษัทเกียรติกีรินโปรโมชั่นนะครับ ก็สดๆเลยนะครับจากเวทีมวยชั่วคราว โดมแผ่พืชมหาวิทยาลัยแม่โจ้ อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้คู่ไฮไลท์ก็เป็นการป้องกันแชมป์ IBF Pan Pacific ของฟ้าลั่นจูเนียร์เกษตรพัฒนานะครับ กับผู้ท้าชิงชาวอินโดนีเซียก็คือคู่ปรับเก่าที่เคยชนะมานะครับ สเตฟานัส นานาบูครับ แต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับ คู่แรกของการถ่ายทอดสดวันนี้ก็สำคัญเช่นกันนะครับ เพราะว่าเป็นการชกเพื่อมุ่งสู่บัลลังก์แชมป์โลกรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวท 122 ปอนด์ครับ ก่อนอื่นนะครับขอแนะนำนักชกมุมแดงครับ รายนี้นะครับก็เป็นแชมป์ IBF Pan Pacific รุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทนะครับนักชกขวัญชัยชาวไทยยาใจคนจนครับไมค์เกษตรพัฒนาครับ ขณะที่ผู้ท้าชิงมุมน้ำเงินนะครับมาจากอินโดนีเซียครับข้ามน้ำข้ามทะเลมาอาริกายูเนียน มวยคู่นี้กำหนดชก 6 ยกนะครับ ก็แหมเมื่อสักครู่ก่อนที่จะเข้าการถ่ายทอดสดผมไปคุยกับไม้ด้วยนะครับว่าไฟต์นี้อาจจะไม่ครบยก ถ้าเช่นนั้นห้ามกระพริบตาเชิญติดตามรับชมมวยคู่นี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่รายการศึกกำปั้นสถานโลกรวมพลคนแม่โจ้ เราถ่ายทอดสดจากเวทีมวยชั่วคราวโดมแผ่พืชมหาวิทยาลัยแม่โจ้อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี้มีคุณเอกชุมพรนะครับสุรพัฒน์จารุมณีผมพิเชษฐ์เรือนอินและคุณสันชัยผลชีวินนะครับร่วมกันบรรยายครับ
มาชมการชกของไม้เกษตรพัฒนานะครับนักชกเจ้าของฉายาขวัญใจยาใจคนจนนะครับ วันนี้เจอกับทางด้านนักชกจากอินโดนีเซียครับ อาริมายูเนียน ซึ่งก็เป็นคู่ปรับเก่าของศรีสะเกษเลยนะครับเคยชกกับศรีสะเกษแล้วก็พนมรุ้งเล็กมาแล้วนะครับ วันนี้มาดูไม้น็อกได้หรือเปล่า เพื่อที่จะโอกาสชิงแชมป์โลกอีกครั้งนะครับ มาดูครับ โอ้โหตัดลำตัวแล้วครับ ฟอร์มของไม้นะครับ ก็ ทางอาริมานี่ก็นักชกจากเซมารังนะครับ นับ12 แพ้ 7 เสมอ 1 นะครับ เคยเดินทาง
นี่คือมวยคู่แรกนะครับของรายการศึกกำปั้นสถานโลกรวมพลคนแม่โจ้นะครับ
ครับ
ดูไม้เกษตรพัฒนา นักชกในแผนสร้างของทีมงานเกียรติกิรินโปรโมชั่นอีกคนหนึ่งนะครับ ที่มีโอกาสใกล้เคียงกับการขึ้นชิงแชมป์โลกนะครับแต่ว่าก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ เราไปแพ้ในไฟตัดเชือกครับคุณสันชัย
ก็อาจจะมีโอกาส เจอกับชินโกวาเกะอีกนะครับเพราะว่าคนที่เขาแพ้นี่ตอนนี้ได้ชิงแชมป์ว่างแล้วนะครับ จะชิงที่ญี่ปุ่นนี่นะครับเดือนกรกฎาคม เจอกับโจนาธานกูสแมนนะครับ ถ้าวาเกะได้แชมป์ก็มีโอกาสที่ไม้จะได้ล้างตาอีกสักครั้งหนึ่ง ดูครับ แม้แต่ว่า ยูเนียนนี่ก็ถือว่าการป้องกันตัวนี้ใช้ได้ครับ จิ้มซ้ายไปแล้วครับไม้
ไม้นี่ถือว่าเป็นพี่ใหญ่เลยนะครับของ ทีมงานเกียรติกิรินนะครับ ก็ถือว่า รองมาจากอำนาจเกษตรพัฒนานะครับที่แม้ว่าจะเพิ่งเสียเข็มขัดแชมป์โลกไปนะครับแต่ว่าก็รอที่จะกลับคืนสังเวียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
มาดูไม้บ้างครับ ตัดลำตัว โอ้ยโดนขวาเหมือนกันครับไม้ คอยตั้งรับและคอยสวนนะครับ ไม้ขยับเข้าไปเน้นเป้าใหญ่ โอ้โหฮุกขวาขึ้นบนเลยครับ มา ฟอร์มวันนี้ต้องน็อกโชว์หน่อยนะครับไม้ โอ้โหจะโดน 1-2 ไปก่อนแล้ว โอ้โหเนี่ยครับขวาของยูเนียน โอ้โหนี่ตัดลำตัวดัง เสียงดังลั่นเลยนะครับ
แม่เสียงดัง เอาละครับดูในช่วงปลายยก จะมีอะไรให้เห็นหรือเปล่านะครับก่อนจะหมดยกแรก
เกี่ยวนวดข้าว เกษตรพัฒนานะครับซึ่งเป็นเกี่ยวนวดข้าวอันดับหนึ่งของเมืองไทยเราครับ
มาชมกันต่อครับการชกใน ยก2ของมวยคู่แรก ศึกกำปั้นสถานโลกรวมพลคนแม่โจ้นะครับ วันนี้ไทยรัฐทีวีช่อง 32 ถ่ายทอดสดจากอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ เราจะได้ชม ทายาทของอดีตแชมป์โลกครับฟ้าลั่นจูเนียร์เกษตรพัฒนา ขึ้นป้องกันแชมป์ IBF แพนแปซิฟิกนะครับจะชกเป็นคู่ต่อไป แต่ว่าคู่แรกที่เราได้ชมนะครับก็คือไม้ เกษตรพัฒนาครับ นักชก ยาใจคนจนครับ จะเจอกับอาริก้ายูเนียนนักชกจากอินโดนีเซีย
ไม้นี่มาจากสุรินทร์นะครับ หน้าตานี่บอกชัดเจน เหมือนกับไม้พิรมพรเลยนะครับขวัญใจของเขานะครับเคย สัก2ไฟต์ก่อนเนี่ยเคยมาไม้พิรมพรนั้นเคยมาชมไม้ชกแล้วก็ตะลึงกันไปตามๆกันครับเหมือนกันมาก แต่วันนี้ดูอาริก้านี่มาเหนียวแน่นนะครับ และมีสวนโดยเฉพาะฮุกขวา เนี่ยครับว่ามีหมัดเคลี้ยงด้วยนะครับโอ้โห
ไม่ใช่งานง่ายๆนะครับ เจอคู่ต่อสู้ที่เหนียวแน่น และหาจังหวะตอบโต้ได้ตลอดเวลา ไม้รูปร่างจะเสียเปรียบนิดนึงนะครับจะเสียช่วง ต้องเป็นฝ่ายขยับเปิดเกมเดินเข้าหา และผู้ชกนั้นใช้การกระแทกแย็บซ้ายสกัดไว้ตลอด เอาละครับเริ่มเปิดเกมบุกมากขึ้นครับไม้
เอาละครับแม่ จังหวะเดินเข้าไปแม่ตอนนี้เริ่ม สเต็ปถอยแล้วนะครับ เริ่มใช้จังหวะฝีมือหนี ยูเนียนอาริก้า แม่ไม้ก็ต้องขยับเร็วขึ้นเพิ่มสเต็ปขึ้นมาครับ ไล่ให้ทันไล่ให้จนครับ อยู่ที่มุมนะครับ ติดเชือกแล้วหาจังหวะยิงหมัดเด็ดครับ โอ้โห แม่เป็นแฟนชื่นชอบหมัดนี้โดนเข้าไป แต่ยังเฉยครับอาริก้า
เอิร์ก้าพยายามจะ footwork ออกมาทางด้านซ้ายมือของตัวเองนะครับแต่ว่าไปเข้าทางหมัดขวาของไม้สวนออกมาพอดี
ไม้เนี่ยพยายามมีการโยกศีรษะมากขึ้นนะครับเคลื่อนไหว เอาแล้วครับปลายยกเร่งเครื่องไม้ไหม โอ้ยแต่โดน 1-2 ครับแหมเนี่ยครับ เอาแล้วครับเอาคืนแหมมาเป็นชุดเหมือนกันครับอาริก้า ชมภาพช้านะครับ แหมจังหวะดูครับ ออกหมัดนี่แลกกันเลยนะครับ ยกที่3แล้วครับ
กลับมาชมกันต่อนะครับการชกในยกที่3ไม้เกษตรพัฒนาครับ เจอกับ อาริก้ายูเนียน นักชกจากอินโดนีเซีย ยก1และ2ไม้นั้นเป็นฝ่ายเปิดเกม แต่ว่าก็ยังเข้าไม่ถึงนะครับ อาริก้านั้นคอย footwork ออกข้างๆและใช้การตอบโต้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วครับแล้วก็มีหมัดแย็บยาวๆแบบนี้ ไม้ต้องขยับเดินเบียดให้เร็วขึ้นครับแต่ว่าพอเข้าหลวมนี่โดนทันทีครับ1 2 3
อาริก้านี่รออยู่แล้วนะครับไม้หลวมปุ๊บนี่มาเป็นชุด ไม้โยกเข้าไปครับ โยกเร็วขึ้นตัดลำตัว แหมต้องดูที่จุดอ่อนนี่น่าจะอยู่ที่ลำตัวครับสำหรับอาริก้า
ไม้พยายามจะเล็งเป้าใหญ่ครับ แยบซ้ายตัดขวาลำตัวขวาอีกทีหนึ่ง พยายามจะบีบเกมครับให้เร็วขึ้นกว่าเดิมมาแล้วครับชุดนี้สวยครับ1 2 3 4ครับ ไม้เริ่มจะมีหมัดชุดแต่ว่าหมัดโอ้โหหมัดสุดท้ายครับตัดลำตัวซ้ายอีกทีหนึ่ง เรียกว่าชุดนี้ชุดใหญ่ครับ
แฟนๆชื่นชอบเลยนะครับพอไม้นี่ ออกเป็นชุดแหมวิ่งเลยนะฮะ
โอ้โห
โสพิญญานักวิ่งซะแล้วครับ
อย่างนี้ไม่ใช่ footwork นะครับแต่ว่าเป็นการวิ่งครับ วิ่ง
นี่เร็วกว่า footwork แล้วครับคือวิ่งหนีไปแล้วโอ้เจอตัดลำตัวนี่แหละครับโอ้โหใช้โครง แหมชักจะงอครับอาริก้า ไม้เดินเร็วขึ้นไฟนี้ต้องน็อกเอาใจแฟนๆนี่แหละครับ โชว์ความดุดันครับไม้เตรียมชิงแชมป์โลก
แต่อาริก้านี่รู้สึกว่าจะเป็นนักมวยอารมณ์ดีนะครับ
ฮะ
โดนก็ยังยิ้มอยู่ครับแล้วก็ตอบโต้หนักๆเหมือนกัน ไม้พยายามจะ บีบเกม ตัดเวทีให้แคบลงอีกนิดนึง ตัดลำตัวเอาแล้วครับลูกนี้สวยครับแม่
โอ้ย
จังหวะขวาครับเข้าไปนิดเดียว
เกือบลงแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ครับ เอาละครับเน้นไปเรื่อยๆถอนไปเรื่อยๆครับถอนกำลังไป นวด นวดเข้าไปครับ ตอนนี้ถอย โอ้ยไม้ ต่อยแรงครับต่อยรุนแรงมาก โอ้โหโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วครับ โอ้โหเน้นย้ำไปเลย ใช้โครงแดงไปหมดแล้ว ไม้เน้นอีก โอ้โห แม่แต่ถือว่า อาริก้านี่ ทนทานใช้ได้เลยครับ ยังมีเวลาครับไม้ หลุดไปหน่อยเอาเบียดเข้ามาอีกที่โอ้โหหมดยกก่อนครับ ชมภาพช้านะครับไม้ไล่ถล่มไล่นวดลำตัว เน้นเป้าใหญ่เป็นหลักเลยนะครับ พยายามจะตัดทอนกำลังของทางด้าน ยูเนียนอาริก้าครับ ขอขอบคุณนะครับดร.ประวิทย์โรจนะเพียรสถิตครับ ปุ๋ยไข่มุกตรา เรือไวกิ้งนะครับปุ๋ยกังหันลม
เมื่อสักครู่นี้นะครับก็คงจะได้เห็นนะครับบุคคลวงการมวยภาคเหนือนะครับเมื่อสักครู่นี้ เราได้เห็นหัวหน้าค่ายมวยเกียรติประพัฒน์นะครับ คุณกู้เกียรติประภัสรกุลวันนี้เดินทางมาติดตามให้กำลังใจเลยนะครับสำหรับค่ายมวยเกียรติประพัฒน์
ครับ นานกู้นั่นเองนะครับ
หัวหน้าค่ายมวยของไวไฟประพัฒน์มอเตอร์ในอดีตนะครับโด่งดังมาก ห่างหายจากวงการมวยเมืองกรุงครับ มาปรากฏตัวที่เชียงใหม่นี่เองนะครับที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ เอามาดูเกมกันชกกันครับ ไม้จะเผด็จศึกได้หรือไม่ก็พยายามจะเดินให้เร็วขึ้นกว่าเดิม
มีหมัดหน้านำแล้วฮุกขวาครับไม้ โอ้ยอัปคัตขวาเฉียวไปครับ อาริก้า วิ่งเลยครับโอ้โห เร็วมากครับเมื่อสักครู่ผ่านหน้าผมไปเนี่ยอ้าวลงเลยโอ้โห เอาแล้วครับ รอดไหมครับ รอดไหมมองหน้าพี่เลี้ยงก่อนมองพี่เลี้ยงแล้ว โอ้โหไม่ลุกครับ เรียบร้อยเลยครับ ไม้เกษตรพัฒนาครับ ชมภาพช้านะครับ โอ้โหนี่ครับ ถลุงลำตัว อัปเปอร์คัต หมัดเดียวครับ ดูครับลำตัวก่อน จริงๆก็โดนสะสมมาตลอดแล้วนะครับสำหรับทางด้าน ยูเนียนอาริก้านะครับ โอ้โหเนี่ยครับพักชมโฆษณาสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
เอาละครับกลับมาว่ากันต่อกับศึกกำปั้นสถานโลกรวมพลคนแม่โจ้นะครับคู่แรกของการถ่ายทอดสดโอ้โห ถูกอกถูกใจพระเดชพระคุณเจ้านะครับผลก็ปรากฏว่าสุดท้ายนะครับเป็นไม้เกษตรพัฒนานักชกขวัญไทยชาวไทยครับยาใจคนจนก็ชนะ KO ไปในยกที่ 4 ด้วยเวลา1 นาที.08 วินาทีนะครับ